ส่วนการชี้แจงสถานการณ์ทางการเมืองในบ้านเราต่อต่างประเทศนะคะ ทางด้านกองทัพก็ได้ชี้แจงต่อสื่อต่างประเทศ ให้รับทราบถึงความจำเป็นในการเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครอง เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องหลังจากประเทศชาตินั้นเกิดความขัดแย้งทางการเมืองมาเป็นระยะเวลาหลายปีค่ะพลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขนะคะรองเสนาธิการทหารบกชี้แจงทำความเข้าใจต่อสื่อต่างประเทศค่ะกรณีที่กองทัพเข้าควบคุมอำนาจการปกครองเพราะประเทศไทยนั้นมีความขัดแย้งมานานกว่า 10 ปีและสถานการณ์มีความตึงเครียดไม่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายทางกองทัพจึงพยายามจะช่วยแก้ปัญหาด้วยการเชิญแกนนำของแต่ละฝ่ายมาพูดคุยกันเพื่อนำไปสู่ทางออกที่ดีที่สุดและขอยืนยันว่ากองทัพไม่ได้ต้องการที่จะยึดอำนาจหากประเทศเกิดความสงบสุขแล้วจะมีการเข้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะขณะที่ทางด้านนายเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารนิเทศยืนยันว่าการชี้แจงสื่อต่างประเทศเพื่อมุ่งสร้างความเข้าใจและให้ข้อเท็จจริงเพื่อสร้างบรรยากาศความปลองดองและก็ขับเคลื่อนปฏิรูปนำไปสู่การเลือกตั้งโดยที่สื่อมีสิทธิเสรีภาพรายงานข่าวได้ตามปกติแล้วก็ยังได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเชิญบุคคลเข้ารายงานตัวว่าไม่มีใครถูกควบคุมตัวในบ้านพักเกิน 5 วันและกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางกลับไปแล้วตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังได้ทำความเข้าใจกับสื่อต่างชาติว่าคสช.ไม่มีนโยบายปิด Facebook หรือว่าแอปพลิเคชัน LINE แต่อย่างใดโดยฝากให้สื่อต่างชาตินะคะนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา